จัดมาให้แล้วนะครับสำหรับแคปตัวยกสูงผ่อนเพียงหกพันต้องคันนี้เลยครับ เป็น Mitsubishi All New Triton สองจุดสี่ ตัว จี แอล เอส พัดเกียร์ธรรมดารถปี สองพันสิบหก มาพร้อมสีดำเดิมโรงงาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมชุดไฟตัดหมอก มาพร้อมบันไดข้าง ล้อแม็กอลอยเดิมขอบ สิบเจ็ด ยางบริดจสโตน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จับชุดโครเมียม กันชนท้าย มาพร้อมกล้องถอยหลังเดิมโรงงาน พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกุญแจรีโมท push start แอร์แบ็กคู่หน้า เครื่องเสียงเดิมโรงงาน เกียร์ manual มาพร้อมเบาะหนังเดิมโรงงาน Mitsubishi All New Triton Mega Cab สองจุดสี่ ตัว จี แอล เอ็กซ์ Plus manual เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก คันนี้ผมเปิดราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดอยู่ที่ หกพัน บาท ตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญา ฟรีค่าจัดส่ง ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า สวัสดีครับ